สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันไม่หยุดปมที่ดินที่พักใหม่ ล่าสุด
แพรวพราวออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงกรณีรีสอร์ท โดยมีใจความว่า ดิฉันขอเรียนชี้แจงต่อสาธารณชนในกรณีประเด็นเรื่องพื้นที่รีสอร์ทที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่า พื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่ดิฉันได้ดำเนินการซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมายมิได้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่บ้านส้มแต่อย่างใด ดิฉันจึงได้ให้ทีมงานเข้าไปพักอาศัยชั่วคราว เพื่อรองรับแผนการขยับขยายและพัฒนาในอนาคต ในส่วนของแนวเขตพื้นที่ ดิฉันมีความยินดี และพร้อมให้ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการรังวัด เพื่อกำหนดขอบเขตให้ชัดเจน ถูกต้องและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย สำหรับประเด็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ดิฉันขอแสดงความเคารพต่อคำตัดสินของกระบวนการยุติธรรม และไม่มีความประสงค์จะดำเนินการต่อสู้หรือโต้แย้งใดๆเพิ่มเติม เพราะต้องการให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความสงบและความเข้าใจ ปัจจุบันดิฉันมีครอบครัวใหม่ มีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง รวมถึงผู้คนอีกหลายชีวิตในวงงานที่ดิฉันต้องดูแล ดิฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตั้งใจทำงาน และมุ่งมั่นสร้างอนาคตที่ดีให้กับครอบครัว และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ดิฉันขอขอบคุณทุกกำลังใจ ความห่วงใย และความเข้าใจที่ทุกท่านมอบให้เสมอมา รวมถึงขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ด้วยความเคารพอย่างสูง พัฒนันทศรักษา
เราไปดูเสียงจากแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ เริ่มต้นที่คอมเมนต์นี้ว่า เนี่ยเธอโคตรแมนเลย สมบัติที่เธอมีและใครก็เอาไปไม่ได้ คือสมองกับสองมือ อาชีพที่ติดตัวมา มันน่าภูมิใจเสียอีก มือผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับเสมอ กำลังใจน่ะ ฝ่ายผู้ใหญ่บอกเขาไลฟ์สดชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่งกำลังใจให้เสมอนะคะ ไม่มีฝนใดตกตลอดไป ไม่มีฟ้าใดมืดตลอดกาล เดินหน้าใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ เธอสุดยอดพอพอ เดินหน้าต่อไปเพื่อวงและครอบครัวจ้า ต่อไปนี้ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางนะ จบไหม หรือจะโพสต์หาเหรียญอีก แมนมากแพรวๆ ใจเธอมันได้ จะไปอะไรกับเขาหนักหนาพวกชาวเน็ต ปล่อยให้เขาทำมาหากินกับครอบครัวเขาแบบมีความสุขหน่อยเถิด ดูแต่ลูกกระตาก็พอ พอใจก็ดู ไม่พอใจก็ไม่ต้องดู พากันวุ่นวายโน่นนี่นั้นแต่กับเขา สุดท้ายก็ สู้สู้สู้ หาใหม่ค่ะ เรายังมีแรง หาใหม่ สู้ใหม่ค่ะ ตัดสินใจถูกแล้วจ้า ไม่ต้องไปสู้รบกับใคร นั่นคือเราจบจริง มีความสุขจริง กำลังใจค่ะ
สุดท้ายแล้ว มหากาพย์เรื่องนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน ถึงเรื่องราวทั้งหมดอาจไม่มีใครชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนที่เลือกหยุด เลือกเดินหน้าและเลือกความสงบ นั่นแหละคือคนที่ชนะใจตัวเองมากที่สุด ดราม่ามีวันจบ แต่ชีวิตต้องเดินต่อ ใครพร้อมดูก็ขอบคุณจากใจ ใครไม่สบายใจก็ขอให้ผ่านไปด้วยความเข้าใจ กำลังใจยังคงสำคัญเสมอ เพราะไม่มีฝนใดตกตลอดไป และไม่มีฟ้าใดมืดตลอดกาล แล้วคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้อย่างสุภาพ คลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดประเด็นข่าวร้อนในคลิปต่อไปค่ะทุกคน